มาครับวันนี้จะแชร์เทคนิควิธีการสางกอข่าให้ยังไงให้ออกหน่อมาสวย และก็จัดการกอข่าได้ดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเคลียร์พื้นที่เตรียมทำกระชังบกนะครับ ก็มีกอข่าที่ก่อนนี้ครับที่มันเกะกะพื้นที่ผมจะสางออก ก็เลยจะทำคลิปมาแชร์เทคนิควิธีการ ไปดูกันเลยครับว่าทำยังไง หลายท่านอาจจะใช้วิธีการตัดนะครับ ถ้าตัดแบบนี้นะครับ ได้จริงครับ แต่มันจะเหลือตอแห้งก็เหลือตอนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำวิธีการ ที่ผมจะทำต่อไปนี้นะครับ ตัวนี้จะ work กว่านะครับ นี่เลยครับง่ายๆเลยครับ แค่ดึงถอนมานะครับ ไม่กระทบกับการสร้างหัวของข่านะครับ วิธีการนี้ใช้ได้ผลดีเลยล่ะ แล้วก็ไม่เหลือตอให้รำคาญใจด้วยนะครับ นี่เลย อย่างถ้าตอแบบนี้นะครับ นี่มันก็จะหลุดออกแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวถ้าหน่อเขาออกใหม่ ก็จะสวยกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ ลองทำดูนะครับ วิธีการนี้ง่ายมาก ถ้าเราไม่สางกอเขาเขาก็จะออกกอไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ เกะกะพื้นที่ด้วย อย่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะออกให้หมดเลย นี่เลย กอก็จะได้ไม่รกนะครับ งูก็จะได้ไม่เข้ามาอยู่ แล้วก็ กอก็จะได้โปร่งๆด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ตายแน่นอน บางอันก็ออกยากออกง่ายบ้างนะครับ แล้วแต่ว่าถ้าเป็นแก่แล้วหน่อแก่กิ่งต้นแก่เขาก็จะออกง่ายนะครับ นี่เลยครับออกง่ายๆเลย นี่เลยครับเปิดแป๊บเดียวนะครับทะลุออกอีกด้านแล้วครับ เรียบร้อย ผมจะเหลือไว้กอไม่เยอะนะครับกอนิดเดียวพอ เดี๋ยวเรามาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ครับ นี่เลย ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ นี่เลยง่ายๆเลยครับ จะเหลือหน่อขาเล็กๆแบบนี้ไว้ก็ได้ครับ หรือว่าจะเอาเฉพาะต้นแก่ แล้วแต่เลยครับว่าอยากจะเก็บไว้แบบไหน จัดการดูแลหญ้าก็ง่ายด้วยนะครับ แบบนี้ นี่เลย เราต้องหมั่นสางมันนะครับ เลือกต้นแก่ๆออกไปเลยนะครับ เราจะได้มีต้นใหม่ออกมา นี่นะครับโล่งๆเลยจากเมื่อกี้รกๆนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันครับว่าผมจะทำพื้นที่ตรงนี้เป็นอะไร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ